เตรียมใจให้พร้อม ถนนสายหลักอย่างวงศ์สว่างกำลังจะปิดการจราจร 2 วันติดต่อกันในช่วงสุดสัปดาห์ ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อการเดินทางของชาวกรุงเทพและผู้ใช้ถนนจากการเบี่ยงเส้นทางที่จำเป็น แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจ คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ว่าทำไมการปิดถนนแบบนี้จึงกลายเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันอย่างรุนแรงในหมู่ชาวบ้าน นี่คือข่าวอัปเดตจากสำนักข่าวที่เชื่อถือได้วันที่ 25 ตุลาคม 2568 เวลา 7:56 น.โดยในช่วง 2 วันหยุดสุดสัปดาห์นี้คือวันเสาร์และวันอาทิตย์ วันที่ 25 และ 26 ตุลาคม 2568 ถนนวงศ์สว่างจะมีการปิดเบี่ยงจราจรชั่วคราวผู้ใช้ถนนจะเหลือเพียงเลนเดียวเท่านั้นในส่วนที่สำคัญนั่นคือช่วงทางลงสะพานข้ามแยกวงศ์สว่างมุ่งหน้าสู่สะพานพระราม 7 ซึ่งหมายถึงการเดินทางจากปากซอยวงศ์สว่าง 8 ไปจนถึงทางเข้าวัดเสาหินจะมีเพียงช่องทางซ้ายเดียวที่เปิดให้ใช้งานได้โดยปิด2ช่องทางขวาทางออกทั้งหมด เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพถนนสายใหญ่ที่รถติดกันอยู่แล้วตอนปกติถ้าปิดเลนไปได้ถึง2เลนย่อมทำให้การไหลเวียนของรถช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเช่นเดียวกับการเดินทางออกจากใจกลางเมืองไปยังพื้นที่รอบนอกสิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อใครบ้าง คงหนีไม่พ้นคนที่ต้องเดินทางไปทำงานไปเที่ยวหรือแม้แต่ขนส่งสินค้าในวันหยุดสุดสัปดาห์ซึ่งปกติแล้วอาจคึกคักน้อยกว่าวันธรรมดาแต่การปิดถนนแบบนี้ก็ยังทำให้แผนการเดินทางต้องเปลี่ยนแปลงทันทีหากคุณไม่ต้องการเสี่ยงกับการติดรถนานกว่าปกติขอแนะนำให้เลี่ยงเส้นทางนี้ไปเลยและวางแผนการเดินทางล่วงหน้าเช่นใช้เส้นทางเลี่ยงอื่นๆอย่างถนนพระราม 9 หรือถนนสุขุมวิทในบางช่วงเพื่อลดความล่าช้า และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามเหตุผลในการปิดถนนนี้ไม่ได้ระบุไว้อย่างชัดเจน แต่ในหลายกรณีการปิดเช่นนี้มักเกิดจากการบูรณะซ่อมแซมถนนการจัดงานกิจกรรมใหญ่หรือแม้แต่การเตรียมพร้อมสำหรับการจราจรในช่วงเทศกาลแต่สำหรับบางคนมันอาจดูเหมือนการรบกวนที่ไม่จำเป็นโดยเฉพาะถ้าผลกระทบนั้นส่งผลต่อเศรษฐกิจเช่นร้านค้าที่ต้องปิดชั่วคราวเพราะลูกค้าเข้าถึงไม่ได้หรือคนงานที่เสียเวลาในรถติดซึ่งนำไปสู่คำถามที่ถกเถียงกันอย่างกว้างการปิดถนนเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างนั้นคุ้มค่ากับความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นหรือไม่ หรือบางทีเราเพียงแค่ต้องยอมรับว่าในเมืองใหญ่แบบกรุงเทพการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อป้องกันปัญหามากกว่าที่จะตามมาในอนาคต การปิดเบี่ยงนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม 2568 วันเสาร์จนถึงวันที่ 26 ตุลาคม 2568 วันอาทิตย์ในเวลากลางคืนถึงเช้าคือตั้งแต่เวลา 22.00 น.ของวันที่ 25 ไปจนถึงเวลา 12.00 น.ของวันที่ 26 และอาจต่อเนื่องในลักษณะคล้ายกันหากจำเป็นผู้ใช้ถนนทุกคนโปรดทราบและเตรียมพร้อมขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นแต่เพื่อความปลอดภัยและความเรียบร้อยของการจราจรโดยรวม สุดท้ายนี้อยากถามความเห็นคุณผู้อ่านคุณคิดว่าการปิดถนนช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นั้นเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดหรือไม่มันส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของคุณหรือไม่หรือบางทีคุณเห็นด้วยกับมุมมองที่ว่าความไม่สะดวกชั่วคราวนี้เป็นสิ่งที่แลกมาด้วยอนาคตที่ดีกว่ามาแชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนคอมเมนต์กันเถอะเราอยากได้ยินทั้งข้อตกลงและข้อโต้แย้ง